สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่ามายเลิฟด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel รวมถึงช่องยูมารุมฮักนายูด้วยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆเนาะ คลิปนี้ได้ไปฟังหนุ่มจินตนาการเมื่อวานนะคะ แต่ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้พูดนะ ไม่ได้มาทำคลิปเนาะ ก็เลย โอ๊ย เมื่อวานหรือเมื่อเช้า โอ๊ย ลืมแล้ว มายเลิฟเจ ความจำสั้นนะคะ ทุกคน ลืมแล้ว หรือว่าดูเมื่อเช้านี่แหละค่ะ ที่พูดถึงว่านะคะ เกี่ยวกับพี่สาวตัวเองนั่นแหละ คือผู้สูญเสียนั่นแหละเนาะ ที่พูดถึงว่าเหตุอะไรเพราะอะไรกับไอ้คู่ครองนี่แหละ สามีนี่แหละเนาะ เขาก็ถามว่า เพราะอะไร เพราะอะไรใช่ไหมคะทุกคน มายเลิฟเจก็เลยอยากจะบอกว่า เพราะคำสาบานของลุงป้าไงคะ ใช่ไหมคะทุกคน คำสาบานกำลังส่งผล ส่งผลเพราะอะไรนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นนั่นแหละค่ะ คำสาบานตอนแรกที่สาบานกันน่ะ ขอใครมีส่วนรู้เห็นในการจากไปของน้อง ขอให้ครอบครัวชิบหายใช่ไหมคะ นั่นแหละ เพราะว่าผลกรรมมันกำลังส่งผลอยู่นะคะ ในเมื่อเราไปให้ร้ายว่าร้ายหรือกล่าวโทษหรือสงสัยโดยไม่มีหลักฐานความจริงชัดเจน ในวันที่นะคะ กล่าวหาเขาเนี่ย ทำให้เขาตกทุกข์ระกำลำบากเนี่ย ต้องไปมีคดีความ ต้องเจอคนในสังคมประณามเขา ทั้งๆที่เขายืนยันตัวตนมาตลอดในไทม์ไลน์ วันเกิดเหตุนะอยู่ด้วยกัน ทำงานอยู่ด้วยกัน แต่ผ่านไปแค่ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ย กลับกลายเป็นผู้ต้องหาในคดี ต้องหา คิดหนักจะทำยังไง ครอบครัวตัวเองไม่ได้มีเงินอะไรเลย จะหาเงินที่ไหนไปต่อสู้คดีให้กับตัวเอง ได้หลุดพ้นทุกข้อกล่าวหา เพราะนั่นมันถึงกับติดคุกติดตาราง ถึงกับตลอดชีวิต ประหารชีวิตเลยนะคะ เกี่ยวกับเด็กเนี่ย แล้วทำให้เขาตกทุกข์ได้ยาก คือมีความเกิดวิบากกรรมขึ้นมาในชีวิตเนี่ย ทั้งๆที่เขาไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยเนี่ย นั่นแหละค่ะ คำสาบานในวันนั้นส่งผลถึงวันนี้ ก็คือวันที่ได้เห็นคำสาบานนั่นแหละค่ะว่า ทั้งๆที่ประคองกันมา ประคองชีวิตคู่กันมาทำให้คนอื่นเห็นว่า รักกันเรียกกันพ่อแม่ พูดดีทุกอย่างให้คนในสังคมเห็นในช่วงที่ยังไม่ได้ตัดสินใช่ไหมคะทุกคน แต่พอวันตัดสินเมื่อไหร่ นั่นคือคำสาบานมันได้สำเร็จผลแล้ว เพราะเราไปทำความลำบากให้เขาแล้ว ผลกรรมก็จะย้อนหาคนคนนั้น หากมีใครที่รู้เห็นหรือในคำสาบานนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเขารู้เห็นหรือไม่รู้เห็น เพราะเราไม่มีหลักฐาน แต่คำสาบานมันพูดมาแบบนั้นในคำสาบานนะคะ ในคำสาบานมันส่งผลแบบนั้น แล้วเราไปจับใจความหนุ่มจินตนาการพูดนะคะ ลองไปฟังดูนะคะทุกคน พูดวันนี้มันให้แง่คิดมากมายเลยนะคะ ทุกคนให้แง่คิด โอ้ยเยอะเลยนะคะ รู้เห็นเป็นใจ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับ เราเข้าไปฟังแล้ว ทั้งๆที่เราไม่รู้หรอกค่ะว่า ข้อมูลมันเป็นยังไง แต่ว่าการพูดการสื่อสาร การพูดการสื่อสารบอกเจตนาในคำพูดส่อเจตนา บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในคดีนี้ ให้คนที่เข้ามาติดตามได้รู้ได้เห็นนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจก็เลยนำสิ่งนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าคำสาบานที่ลุงได้สาบานไปนั่นแหละค่ะ มันกำลังส่งผลทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขกันน่ะ ทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันเห็นไหมคะ ขนาดพ่อแม่ตัวเองก็จะฟ้องร้องเข้าไปทั่ว เหมือนที่น้องชายพูดประมาณนั้นนะคะ ก็คือครอบครัวไม่มีความอบอุ่นแล้ว ครอบครัวเริ่มแตกแยกแล้วนะคะ ถึงขั้นฟ้องหย่าสามีตัวเองนะคะ ในข้อเขียนที่เหมือนวันนี้ได้ไปฟังน้องเซนดี้พูดนั่นแหละค่ะ ถ้าใครไม่ทันได้ฟังน้องเซนดี้พูดเกี่ยวกับนะคะ ใบที่คุณใหม่ชาละวันเอาออกมาให้ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ลองเข้าไปฟังดูเนาะนะคะ ก็จะเห็นถึงเหตุผลในการฟ้องกันนั่นแหละค่ะ ฟ้องหย่าว่าต้องการอะไรอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นแหละค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือทำให้ครอบครัวแตกแยกมาทุกวันนี้ เกิดพ่อแม่ทะเลาะกันนะคะ คนในครอบครัวทะเลาะกัน พี่น้องทะเลาะกัน ลูกทะเลาะกับพ่อแม่เห็นไหมคะ นี่คือความแตกแยกที่มันเกิดขึ้นภายในครอบครัวจากคำสาบานของลุงนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจเชื่อคำสาบาน เชื่อในคำสาปแช่ง เชื่อในเวรและกรรมที่แต่ละคนกระทำนะคะ อันนี้มายเลิฟเจเชื่อใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะ ความคิดเห็นของคนเรามันแตกต่างกันได้ ส่วนมายเลิฟเจเชื่อในสิ่งนี้นะคะ ก็ ไม่อยากให้ทุกคนนะคะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมทำอะไรที่มันไม่ดีนะคะเนาะ อดีตอาจจะเคยผิดพลาดกันแต่ปัจจุบันเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราเก็บบทเรียนที่ในอดีตของเราที่ผิดพลาดนะมาแก้ไขมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นอย่ากลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองเคยผิดพลาดมานะเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะพามาดูดอกไม้สวยๆเป็นหญ้าค่ะ มันเป็นหญ้านะแต่ว่า มายเลิฟเจเจ ชอบนะคะมันเป็นหญ้าแล้วมันทำให้ เราดูแล้วสบายใจสบายตาค่ะก็เลยนำหญ้าสวยๆมาฝากนะคะทุกคนมาฝากให้ดู เนาะ มันขึ้นเต็มท้องนะคะ เต็มสวนนั่นแหละค่ะมันเป็นดอกสีเหลืองและสวย มายเลิฟเจชอบใบเล็กๆนะคะแล้วมันก็ทะแยงกันขึ้นนะคะเป็นดูและสวยสวยมาก มายเลิฟเจชอบดอกไม้แบบนี้ค่ะ ถึงจะเป็นหญ้านี่แหละค่ะ อันนี้ นะคะใครเคยดู เขาเรียกอะไรนะดูการ์ตูนช้างนะคะ ที่มันมีคนแคะคนน้อยอยู่ ในต้นไม้ต้นนี้นะคะเนาะ มายเลิฟเจชอบดูนะคะ มายเลิฟเจเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนค่ะทุกคนการ์ตูนเด็กนะคะชอบมาก ดูยังไงก็ไม่เบื่อเป็นการ์ตูน อันนี้ที่ช้างเขาสื่อสารกับคนเล็กๆที่อยู่ในดอกไม้ ไอ้กลุ่มดอกไม้ที่เป็นกลมๆสีขาวนั่นแหละค่ะ เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่อยู่นะลองไปดูการ์ตูนนี้สนุกนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ มายเลิฟเจ เอาสิ่งที่หนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงเสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆแหละค่ะที่ออกมาพูดถึงว่า เพราะอะไรเพราะเหตุใดทำไมครอบครัวจึง เกิดการนะคะฟ้องร้องหย่าร้างกันนั่นแหละค่ะเนาะเราก็เลยเอามาเป็นประเด็นพูดนะคะในสิ่งที่ เราได้ติดตามข่าวนี้เพราะเขาถามว่าคนที่ติดตามข่าวนี้จะรู้ดีที่สุดเพราะอะไรเรารู้ดีไงก็คือเพราะคำสาบานไงคะ <laughs> ใช่ไหมคะทุกคน FC ลุงป้า เพราะคำสาบานกำลังส่งผลเมื่อผลที่คุณ นะคะก่อขึ้นมันสำเร็จในวันที่ศาลท่านตัดสินนี่แหละค่ะคือสำเร็จไปแล้วว่า เราว่าให้ใคร นะคะเรา พูดให้ใครทั้งที่รู้เต็มอกว่าวันนั้นอยู่ด้วยกัน คนเราอยู่ด้วยกันทำงานอยู่ด้วยกันในช่วงวัน เวลา ที่น้องหายไปน่ะ มันไม่มีใครที่จะหายตัวได้แวบลงมาอุ้มใครอีกคนไปหรือเหาะเหินเดินอากาศมาเอาใครอีกคนไปได้ ความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นในโลกมนุษย์เรานะคะสมัยนี้เนาะ มันจึงทำให้เกิดเป็นวิบากกรรมส่งผลจากคำสาบานของคนที่เขาไม่ได้กระทำความผิดนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้าเหมือนเดิมนะคะ ไปดูเขากินก๋วยเตี๋ยวกันสูตรก๋วยเตี๋ยวเรืออู้ยมายเลิฟเจเจชอบมากเลยค่ะนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้เนาะได้เห็นน้องที่ไปเป็นนะคะ คนปรุงแล้วก็สูตรของน้องเขาเนาะอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ หอมถึงฝรั่งเศสเลย <laughs> ดูเห็นเขากินกันอุ้ยน้ำลายไหลค่ะทุกคนอยากกินมากๆกรกฎานี่แหละ เดี๋ยวได้กินแน่นอน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะใครไม่มีก็ช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงกันและกันนะคะ ก็ฝากยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ FC ลุงป้าฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแมวคุณปุ้ยพีน้องนางฟ้าน้องเซนดี้อาจารย์พิรชัดลุงป้านะคะ และก็น้องใสๆนะคะ คุณจีโอ้หลายท่านมากเลยนะมายเลิฟเจไล่ไม่หมดนะป๋าช่างเม่ง น้องนางมารคุณอิสระ คุณนิรนาม คุณธนัน ใครอีกอะโอ้เยอะค่ะมายเลิฟเจไล่ไม่หมดนะคะ ทุกคนจำ ถ้าเห็นหน้าช่องจำได้นะคะ น้องมนตรีนะน้องโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ ใครอีกอะโอ้ยเยอะมากเลยนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันและกันเนาะนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันคลิปหน้ากับคลิปนี้สวัสดีค่ะ